แยกสระขวัญเนี่ยจะเหลือช่องจราจรแค่นี้อ๋อมันโหดบ่นะพี่ใหญ่ก็เยอะนะถนนสายนี้ระมัดระวังด้วยนี่ระมัดระวังหลุมข้างหน้าพร้อม <laughs> คุณสู้ๆนะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดสะพานข้ามแยกให้พ่อแม่พี่น้องบนนี่ปีใหม่นี่ได้หยุดงานบ่นี่รถเกตนี่ได้หยุดงานบ่นี่ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้พี่นี่พาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศจังท้องถนนอำเภอเมืองหรือแยกสระขวัญจังหวัดสระแก้วทางหลวงหมายเลขสามห้าเก้ามันมีอย่างไรทุกคนเออเขาเฮ็ดสะพานข้ามแยกเออสะพานข้ามแยกสระขวัญ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลนี่จังใดดีว่าโครงการสะพานข้ามแยกสระขวัญเนี่ยมันจะแล้วย้ำใดเออผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่งได้เอาทุกคน แต่ที่แน่ๆบรรยากาศ ก่อนจะฮอดเทศกาลปีใหม่ที่จะฮอดนี่รถติดแท้แน่นอนรถติดแท้แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจอดหามุมจอดอ่าถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมนี่ก่อนตรงนี้ก่อน ออกซ้ายนี่แหละจอดนี่ก่อน เออนี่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  เห็นบ่นี่สังเกตว่าขนาดบ่แม่นเทศกาลเนี่ยนี่มื้อนี้มันเป็นมื้อวันปกติที่ถ่ายคลิปนี่วันจันทร์ด้วยซ้ำทุกคน เออก็ยังมีหางแถวใดในระดับหนึ่ง มีหางแถวนะเดี๋ยวเขียวไฟเขียวแล้วเดี๋ยวเขาออกไป คือนี่เห็นบ่พี่ใหญ่ก็เยอะนะถนนสายนี้ระมัดระวังด้วยนี่ระมัดระวังหลุมข้างหน้าพร้อม <laughs> เดี๋ยวเขาออกไป นี่แท็กซี่ มาแต่ใดเดินทางปลอดภัยเด้อแท็กซี่เด้อเออขับขี่ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัย ไปทั่วไทยขอให้ปลอดภัยทุกที่ นะ ผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามเพจถนนไทยแลนด์นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆภัณฑ์คนละยำละหารทรายและก็สำรานเฟอร์นิเจอร์นะครับโจ้พารวยนะขอบคุณหลายๆครับ เป็นสปอนเซอร์ให้ปีนี้นะ ไปเบิ่งบรรยากาศทึ่งท้องถนนนำกันตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ทุกคนเดี๋ยวมีภาพมุมสูงแน่ภาพมุมต่ำแน่อ่าถ่ายทอดสดบ้างสินะ อยากเห็นผมไปถ่ายอยู่ไสกะคอมเมนต์มาได้อยากเห็นผมถ่ายมุมสูงอยู่มองใดกะคอมเมนต์มาเบิ่ง <laughs> ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ หรือสามารถกดส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจถนนไทยแลนด์ได้นี่บรรยากาศแยกสาขวัญ นี่แหละทุกคน ก็จะเหลือช่องจราจรซ้ำนี่นะในในในเทศกาลปีใหม่ที่จะฮอดนะทุกคนเขาอ่าแยกสาขวัญเนี่ยจะเหลือช่องจราจรแค่นี้อ่ามันโหดบ่นะนี่ขนาดมือธรรมดาในรถก็ยังติดประสานทุกคนอืม เดี๋ยวเอากล้องออกมาจากกระจกหน้ารถก่อนอึ๊บนี่เห็นบ่เห็นบ่คนต่อแถวมากกะหลายนะนี่ คุณนะเขากำลังเฮ็ดถนนอยู่ เขียวแล้วเขียวแล้วนี่ข้างหน้าของเขาเป็นสี่แยกเลี้ยวขวาไปจันทบุรีหรือไปจังหวัดตราดเนี่ยทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดออกซ้ายกับทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดคือกันไปเมืองสระแก้วหรือจะไปกบินบุรีเวลาไปสามศูนย์สี่ก็ได้ เขาฉีดตรงไปเด้แต่ว่าไฟเขียวมันน้อยหน่อยเด้คุณสู้ๆนะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดสะพานข้ามแยกให้พ่อแม่พี่น้องที่ใส่รถใส่ถนนเนี่ยได้ใส่งาน เสร็จในโครงการ ในปีใดนี่บ่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวถ้าผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเด้อแต่ถ้าผมเห็นป้ายโครงการผมก็จะจอดเบิ่งเฮือน สู้ๆนะเจ้าหน้าที่นะสู้ๆให้กำลังใจให้กำลังใจ อ่าคิดว่าปีใหม่ที่จะฮอดเนี่ยการจราจรจะติดหนักในมือใดนี่บ่แน่ใจแต่จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆทุกคน ผู้ใดเดินทางวันที่เท่าไหร่คอมเมนต์มาได้ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้บอกกล่าวกันได้จะได้ฮู้ว่าการจราจรเนี่ยมันจะหนักในมือใดเออนี่รถบด รถบดนี่ปีใหม่นี่ได้หยุดงานบ่นี่รถเกตนี่ได้หยุดงานบ่นี่ สู้ๆนะสู้ๆนะลูกพี่นะ ให้กำลังใจ เออนี่ล่ะทางหลวงหมายเลขสาม ห้าเก้าบ่ แซงก่อนแซงก่อน เออ อ่ะครับขี่ปลอดภัยเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมก็น่าจะไปรีวิวถนนช่วงอีกช่วงหนึ่งที่ขยายมีขยายอีกเด้ ก็คืออ่าช่วงวัฒนานครหรือช่องกลุ่มเนี่ย ไปหาวงเวียนโคคาน อำเภอตาพระยาก่อนขึ้นเขาช่องตะโกเออมันจะมีอีกอยู่จุดหนึ่งนะรอจะเบิง ไปคลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ